แฮร์รี่ เคนสตาร์ดังของไก่เดือยทองทอตแนมฮอตสเปอร์ออกมาเปิดใจผ่านสื่อถึงสถานการณ์ในทีมปัจจุบันนี้ ที่ปีนี้หมดลุ้นไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยแล้ว และกำลังจะจบซีซั่นนอกท็อป 7 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นหนแรกๆในรอบหลายปี โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าสโมสรจะเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงจำนวนมากในช่วงจบซีซั่นนี้ พร้อมทั้งบอร์ดบริหารต้องเห็นพ้องกันกับแฟนๆรับฟังให้มากขึ้น และยอมรับความล้มเหลวของทีมในซีซั่นที่ผ่านมา ส่วนหน้าที่ของเจ้าตัวจะโฟกัสกับซีซั่นนี้จนถึงที่สุด และจะช่วยให้สโมสรไปได้ไกลที่สุดส่วนข่าวการย้ายทีมนั้นเจ้าตัวยังไม่มีเบาะแสให้กับสื่อแม้จะมีการลือกันเยอะมากๆว่าเจ้าตัวจะอำลาทีมในซัมเมอร์ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมอันดับหนึ่งที่ต้องการตัวแฮร์รี่เคนในซัมเมอร์นี้ จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่นี่ เพื่อให้เราเริ่มต้นประสบความสำเร็จอีกครั้ง มีการพูดคุยในแง่ของความล้มเหลวของสโมสรเป้าหมายของผมคือการสนุกกับสัปดาห์สุดท้ายนี้ให้ได้มากที่สุด และพยายามจบฤดูกาลด้วยชัยชนะผมโฟกัสกับฤดูกาลนี้ และพยายามช่วยทีมให้ได้มากที่สุดนั่น คือทั้งหมดที่ทำได้